เขมรถึงกับร้อง เมื่อพี่ไทยสู้ด้วยสติปัญญาอย่างชัดเจนทำเอาแผน เอ บี ซี ที่เจ้าเล่ห์เพทุบายของเขมรใช้การไม่ได้ผล แม่ เมื่อพี่ไทยเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้ ถึงแม้ว่าน้องๆจะแตกแถวกันบ้าง อาจจะมองข้าม หรือพูดกันตรงๆก็คือ อาจจะปีนเกลียวนั่นเอง ไม่เกรงศักดิ์ศรีบารมีพี่ไทยของเราเลย เกิดการยั่วยุรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นพม่าว้าแดงและก็เขมรล่าสุด ผู้นำเขมรอย่างฮุนมาเน็ตยังออกมากล่าวว่า ไม่อยากจะรบกับไทย แต่ก็พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของชาติ ด้วยหน่วยรบพิเศษของเขมรที่ผ่านการฝึกรบมาทุกรูปแบบแม่เรียกได้ว่ายั่วยุยันเบี้ยถึงขุนกันเลยทีเดียว สายข่าวยังได้รายงานอีกว่า ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะดูเงียบสงบแต่แถวชายแดนซ้อมหลบภัยกันเลยทีเดียว ด้านเขมรขนอาวุธปืนใหญ่เสริมกำลังพลเผชิญหน้ากับทหารไทย แต่เอ๊ะ งานนี้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัย ทหารแนวหน้าของเขมรทำไมมีแต่คนมีอายุทั้งนั้นเลย เหมือนทหารกองหนุนหรือทหารอาสายังไงอย่างนั้นอายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ อัพขึ้นไปกันเลยทีเดียว แม่แต่งานนี้บอกได้เลยว่าต่างชาติยกนิ้วให้กับไทย สู้ด้วยสติปัญญาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการลดตัวลงไปทะเลาะด้วยวาจา หรืออาวุธแถมยังใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการแก้ไขปัญหายกตัวอย่างเช่น ติดตั้งกล้องวงจรปิดตามปราสาทและยังติดตั้งกล้องตามตัวเจ้าหน้าที่ทุกนายอีกด้วยแม่งานนี้ทำเอาทหารเขมรถึงกับร้องกันเลยทีเดียว จนทำให้ทหารเขมรถึงกับคิดหนักและพูดกันต่อๆในสื่อสังคมออนไลน์ถ้าจะเข้าไปหาเรื่องกับทหารไทยก็กลัวถูกถ่ายคลิปเก็บเป็นหลักฐานแม่นี่แหละครับ แม่ทัพของไทยกับทหารไทยทุกนายไม่ต้องใช้อาวุธและความรุนแรง แต่ใช้ด้วยสติปัญญาเป็นเลิศที่ข้างบ้านของเราไม่ชอบใช้แม่ลบร้อยครั้งไม่ต้องเปลืองลูกกระสุนแม้แต่นัดเดียว ชนะเห็นเห็นเขมรถึงกับร้อง แม่